พูดถึงพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ เป็นที่พึ่ง ย่อมเห็นอริยสัจ ด้วยปัญญาชอบ คือ ทุกข์ เหตุของทุกข์ ความดับทุกข์ และอริยมรรคมีองค์แปด อันเป็นทางดับทุกข์ พุทธวจนะ
การเจริญสติเนี่ย จุดมุ่งหมาย ก็เพื่อว่า ให้เรามีสติ ที่พัฒนามากขึ้น เมื่อสติพัฒนามากขึ้นแล้วเนี่ย มันสามารถควบคุมจิตใจเราเนี่ย ให้เป็นปกติได้ ไม่ให้เป็นทุกข์ ให้มีความเป็นปกติของจิต จะว่าเป็นความสุข ภายในจิตใจเราก็ได้การจำก็แม่นไม่หลงลืม เพราะเรามีสติ ชีวิตก็ไม่ผิดพลาด การฝึกสติเนี่ย อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ ควรจะมีในทุกชีวิต ก็ถ้าว่าเรามีปัญหาชีวิตโดยเฉพาะทางด้านจิตใจ โรคทางกาย อันนี้ก็หน้าที่ของคุณหมอ หมอก็รับหน้าที่รักษาไปแต่ถ้าโรคภัยไข้เจ็บนี่ไม่หาย มันจะมีผลในทางจิตใจด้วย เพราะใจเราจะเป็นทุกข์ทันทีเลย เพราะฉะนั้น การฝึกฝนจิตใจเนี่ย คือการฝึกสติเอาไว้เนี่ย มันจะสามารถรับได้กับทุกสถานการณ์ แม้ว่า โรคที่เกิดขึ้นทางจิตใจโดยตรง เช่นความสูญเสีย ความพลัดพราก ความไม่ได้ดังใจ สิ่งเหล่านี้แหละ ทำให้ใจเราเป็นทุกข์ แต่ถ้าเรามีสติ มีสัมปชัญญะมีความรู้สึกตัวตั้งสติได้แล้วก็ มันจะเกิดปัญญา จะแก้ไขความทุกข์นั้นได้ ทุกข์นั้นก็จะคลายไป วิธีการแก้ปัญหาชีวิต หรือทางแห่งความพ้นทุกข์อย่างนี้นะ มันมีหลายทางด้วยกัน เวลาเรามีความทุกข์ จะเป็นทุกข์กายก็ดีทุกข์ใจก็ดี เรามักจะ แก้ไขโดยการ ไปดูหนังไปฟังเพลง หรือไปเพลิดเพลินกับสิ่งภายนอกตัวเรา เพื่อเอาสิ่งนั้นเนี่ยมากลบเกลื่อน ความทุกข์ภายในจิตใจเรา อันนี้ก็เป็นทางเหมือนกัน แต่เป็นทางที่ไม่ใช่ทาง บางท่านก็อาจจะใช้วิธีการกดข่มบังคับ ทรมานตนเอง อันนี้ก็ถือว่าเป็นทาง แต่ก็เป็นทางที่ไม่ใช่ทางอีก ทางแรกเป็นทางที่มันหย่อนจนเกินไป ก็ยังไม่ใช่ทางดับทุกข์ ทางที่สองคือการบังคับกดข่มทรมานอันนี้ก็เป็นทาง ที่ไม่ใช่ทางดับทุกข์ หนทางความดับทุกข์นั้น ต้องเป็นทางสายกลาง คือการมาเจริญสติปัฏฐานสี่นี่เอง อันนี้แหละเป็นทางสายกลาง ซึ่งเป็นทางตรง การปฏิบัติธรรมเนี่ย ตัวเป็นทางตรง ของความดับทุกข์ เป็นการปฏิบัติที่ ใช้การฝึกเจริญสติ นำพาไป ผลสุดท้ายก็จะเกิดปัญญา การเจริญสติเนี่ย มันง่ายๆที่ง่ายเพราะอะไร เพราะสติเนี่ยเรามีอยู่แล้วกับทุกๆคน แต่ว่ายังเป็นสติที่ยังไม่ได้พัฒนา ยังเป็นแค่สัญชาตญาณ ของมนุษย์สัตว์ทั่วไปก็ต้องมีตรงนี้ เราเพียงแต่พัฒนาสติ ที่มีอยู่แล้วเนี่ย ให้มันเจริญรุ่งเรืองขึ้น ใช้วิธีที่ง่ายๆ ไม่ต้องมีพิธีรีตรองอะไร ไม่ต้องขึ้นครูไม่ต้องขึ้นขันด้วยซ้ำไป การเจริญสติไม่ต้องใช้ความคิด จะหลับตาก็ได้ลืมตาก็ได้ จะมีคำบริกรรมก็ได้ไม่มีก็ได้ แล้วแต่จะถนัด แต่ถ้าเรา ไม่ได้ฝึกฝนไว้ก่อนเนี่ย ก็ควรจะ อาศัยการที่ ทำความเข้าใจซะก่อน จากตำรา หรือจากการได้ยินได้ฟัง ทำความเข้าใจ เรื่องการฝึกเจริญสติให้มันชัดๆให้เข้าใจซะก่อน แล้วก็ลงมือปฏิบัติ อย่าปฏิบัติโดยที่ไม่ได้เข้าใจ มันจะหลงทิศหลงทาง หรืออาจจะงมงายไปได้ เมื่อทำความเข้าใจแล้วเนี่ย แล้วก็ลงมือปฏิบัติ โดยการมามีความรู้สึกตัว ลงไปที่กายที่ใจของเราเนี่ย ซึ่งกายใจเนี่ยมันมีอยู่แล้ว ในคนทุกคนไม่ต้องไปหาที่ไหน ที่นี่เดี๋ยวนี้ตรงนี้ก็ปฏิบัติได้ เพราะกายเราอยู่ตรงนี้ ใจเราก็อยู่ตรงนี้ เพียงแค่เรามา ทำความรู้สึกตัว ลงไปที่กายของเรา กายเนี่ยมันชัดเจน มันหยาบมันมองเห็นได้ง่าย รู้ได้ง่ายเนี่ยเป็นส่วนรูปธรรมเนี่ย เมื่อเราเห็นกายแล้วเนี่ยเรื่องจิตใจ มันไม่ยากหรอก เดี๋ยวก็มาให้เราเห็นเอง ไม่ต้องไปหาที่ไหน เพราะกายกับใจเนี่ยเขาอยู่ด้วยกัน อย่างน้อย ผู้ที่รู้ในกายเคลื่อนไหวเนี่ยก็คือจิตใจนั่นเอง นี่เราจะเห็นเอง เพราะฉะนั้น ให้เรามาเจตนารู้ ลงไปที่กายเคลื่อนไหว พลิกมือหงาย ก็ให้รู้สึกตัว พลิกมือคว่ำก็ให้รู้สึกตัว เวลามัน เกิดอาการอะไรขึ้นมาของกายทุกขเวทนา เราก็รู้สึกตัวไปด้วย แม้แต่มันเกิดความคิดนึก เป็นเรื่องของจิต ก็รู้ว่ามันคิด แล้วก็ทิ้งความคิดนั้นซะกลับมาเจตนารู้สึกตัวลงไปที่กายกำลังเคลื่อนไหว เพราะตอนนี้เราไม่ต้องการจะคิดอะไร เราต้องการฝึกเจริญสติ ให้สติมันเข้มแข็งให้มันรู้สึกตัว ทิ้งความคิดไปก่อน ถึงเวลาคิดค่อยคิด คิดด้วยสติ จะเป็นความคิดที่เป็นระเบียบ เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามาฝึกจิตฝึกใจให้มีสติควบคุมอยู่เสมอๆอยู่ที่กายเคลื่อนไหว การฝึกเนี่ย ขอให้เราขยันซะหน่อย ต้องมีความเพียร นอกจากจะมีความเข้าใจแล้วเนี่ย การลงมือปฏิบัติต้องมีความเพียร เพียรที่จะรู้สึกตัวอยู่เสมอๆขยันที่จะรู้สึกตัว เวลากายเคลื่อนไหวก็รู้ เวลามันคิดก็รู้ เวลามันเกิดความง่วง ความเบื่อหน่าย อารมณ์อะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นในจิตใจเรา เราก็รู้เท่าทัน เราจะทำอะไรอยู่ก็ตามเนี่ย นอกอิริยาบถที่เราอยู่ในรูปแบบ จะขับรถ จะทานข้าวจะดื่มน้ำ จะเหยียดจะก้มจะเงย จะพูด แต่งเนื้อแต่งตัวเนี่ย ก็มีสติรู้อยู่เสมอๆ เก็บสะสมสติ เก็บสะสมคะแนนตรงนี้ให้ได้มากๆ เก็บสะสมให้ได้มากๆมันอย่างกับเราอะไร เราเคยดูบาสเกตบอลไหม บาสเกตบอลเนี่ยเวลาเขา เลี้ยงไปแล้วก็ชูตเข้าห่วง <laughs> เขาก็ได้คะแนนแล้ว พอสุดท้ายหลังจากเลิกจบการแข่งขันแล้วเขาก็มารวมคะแนน การเจริญสติก็เช่นเดียวกัน ค่อยๆรู้ ค่อยๆเก็บสะสมตัวรู้ ไปเรื่อยๆ ไม่ต้องไปค้นหาอะไร แค่ค่อยรู้เท่านั้นเองทุกครั้งที่พลิกมือ และรู้สึกตัวเนี่ยเราเก็บสะสมไปแล้ว1คะแนน เวลามันปวดมันเมื่อย เรารู้สึกในความปวดความเมื่อยเราเก็บสะสมไปแล้วอีก1คะแนน เวลาเปลี่ยนอิริยาบถ เรารู้สึกตัวเก็บไปแล้วตัวรู้ เวลามันเกิดความสงสัยเกิดความโกรธเกิดความไม่พอใจ เรารู้สึกตัวลงไปในความไม่พอใจนั้น อาการเหล่านั้นเราเก็บคะแนนแล้ว เก็บคะแนนเรื่อยๆ เก็บความรู้สึกตัวไปเรื่อยๆสติมันก็จะเจริญขึ้น มันจะมากรู้นะเป็นมหารู้มหาสติเป็นมหาปัญญา สิ่งเหล่านี้แหละ เมื่อมันมีมากขึ้นเนี่ย มันจะเกิดภาวะหนึ่งในจิตใจเรา คือภาวะที่ดู เมื่อมีการดูมันก็ย่อมมีการเห็นเกิดขึ้นในใจเรา คือเห็นอะไร เห็นกายเห็นใจของเรา เห็นกายเป็นรูป เห็นจิตใจเนี่ยเป็นนามเห็นรูปเห็นนามเนี่ย ปัญญามันเริ่มเกิดขึ้นแล้ว ยิ่งดูบ่อยๆเห็นบ่อยๆปัญญามันยิ่งมากขึ้น เพราะฉะนั้นการปฏิบัติเนี่ย ขอให้ทำให้ต่อเนื่องจะมีประโยชน์มาก ถ้าเราไม่รู้สึกตัวอย่างต่อเนื่องเนี่ย ความหลงก็จะเกิดขึ้น เมื่อความหลงเกิดขึ้นแล้วเนี่ย ชีวิตก็จะมีปัญหา แก้ปัญหาชีวิตไม่ได้ เพราะฉะนั้น การมีตัวรู้มีตัวสติเสมอๆเนี่ย มันอย่างกับมีกัลยาณมิตรมีครูบาอาจารย์คอยตักเตือนอยู่เสมอๆเป็นสิริมงคลสำหรับชีวิตเป็นที่พึ่ง มีสติเกิดที่ไหน ธรรมะเกิดที่นั่น มีสติเกิดที่บ้าน ธรรมะก็เกิดขึ้นที่บ้าน มีสติเกิดขึ้นที่ ขณะกำลังขับรถ ธรรมะเกิดขึ้นที่นั่น ถ้าเราอยู่ที่วัดถ้าขาดสติธรรมะก็ไม่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้น สติเนี่ย มีคุณค่ามหาศาล ทำให้เราแก้ปัญหาชีวิตได้ ทำให้เราพบกับชีวิตใหม่ สมดังพุทธภาษิตกล่าวไว้ว่าคนมีสติ ย่อมดีขึ้นทุกวัน ส่วนจะดีอย่างไรขนาดไหนนั้น ขอให้เราฝึกฝนอยู่เสมอๆ